สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก DTAC นะครับ เป็น Android แน่นอนครับเป็น Android ครับ เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องเลย ก็เจอที่ช็อปถามว่า เอ๊ะ คุณไม่แกะกล่องเลยเหรอไม่แกะกล่อง test เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพนะครับ ก็ถ้าเสียภายใน 7 วันก็ไปเปลี่ยน นั่นเอง ก็มาแกะเลยดีกว่า ก็ shrink wrap มานะครับ เห็นว่าดูกล่องนะครับ อุ้ยหลุดมืออ๋อรุ่นนี้ลืมบอกรุ่นขอโทษทีครับ เป็น dtac phone นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ Eagle นะครับ จริงๆ ออกมา 2 รุ่น 2 ซีรีส์2รุ่นด้วยกันนะครับ เป็น Eagle 5.0 แล้วก็ Eagle 4.5 ซึ่งผมเลือกตัวท็อปมานะครับ เป็น Eagle 5.0 นะครับ จุดเด่นของมันก็คือฟรี ลูกค้าเติมเงิน happy นะครับ ค่าโทรเท่ากับค่าเครื่อง คอนเซปต์เหมือนค่ายกับค่าย AIS เลยนะครับ ที่ออกมานะปัจจุบัน มูลค่ารวม 3,800 บาท แน่นอนว่าตัวนี้ 3,700 3,790 บาทนะครับมูลค่าเครื่องครับ ก็ได้ค่าโทรมา 3,800 บาท โดยที่เติมเงิน 100 บาทขึ้นไปทุกๆเดือนนะครับ จะได้คืนเดือนละกี่เดือนกี่เดือนแล้วเนี่ย ได้เน็ตรวม2กิกนะครับ แล้วก็ Facebook กับ LINE ไม่อั้นนะครับ 10 เดือนนั่นเองก็คือเติมละ100 บาท 10 เดือน ก็ตีสัก100คูณ10 ก็1,100นะครับ ก็จะได้คืนมา 3,800 ก็เหมือนกับเราจ่าย สรุปว่าถ้าเราจะเสียเงินจริงๆ ก็เท่าไหร่ล่ะ 3,800 3,790 นะครับ บวกอีก1,100แล้วก็ได้คืนมา 3,800 สรุปก็เหลือเสียแค่1,100ว่าง่ายเสียเติมเงินนะครับ ถ้าเราได้ใช้งานก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกัน เอาแกะเลยแล้วกันครับอ๋ออันนี้คือ รับ <coughs> ประกันเครื่อง 15 เดือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอ้ปกติ 12 นะแต่ DTAC ให้มา 15 ก็โอเคครับอ๋อมาดูเรื่องสเปคกันเลยเอ๊ะแกะก่อนดีไหมแกะก่อนอึดแกะยังไงล่ะเนี่ย จริงๆใช้มือแกะก็ได้มั้ง กลัวไปโดนกล่อง เอาคัตเตอร์มาซะงั้นอึ๊บอึ๊บเหนียวไหมก็ไม่เหนียวเท่าไหร่ครับ แกะก่อนเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับอ๋อนี่ไงด้านหลังมีซิมมาให้ด้วยนะครับ แกะมาละตึ๊บอันนี้มีซิมติดมาด้วยนะครับ รับเน็ตฟรีนะครับ 12 เดือน DTAC ลูกค้าเติมเงินเปลี่ยนเป็น DTAC รายเดือนด้วยวันนี้รับเน็ตฟรี 12 กิก เดือนละ 2 กิก นาน 6 เดือน อันนี้ได้ รับเน็ตเพิ่มนะครับ ได้เพิ่มด้วยถ้าเปลี่ยนจากตัวเติมเงินเป็นรายเดือน สเปคนะครับ ก็เห็นว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาเลย มาพร้อมกับ Quad Core CPU นะครับ 1.3 กิกมาพร้อมกับ Android KitKat นะครับ 4.4.2 แล้วก็หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ กล้อง 13 ล้านด้านหลังนะครับ ด้านหน้า 5 ล้าน โอ้ ก็ถือว่าแจ่มละนะครับ กล้องขนาดนี้นะครับ ก็พร้อมการถ่ายภาพฟังก์ชันแบบโปรด้วยนะครับ ต้องมาดูกันข้างในว่าเป็นไงบ้าง ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สดๆเลยอย่างที่เห็น ก็ความเร็วนะครับ 3G นะครับ อันนี้รองรับ 3G ที่ 850/2001 นะครับ 21 เมก ก็ตามคอนเซปต์เลยครับ หน้าจอ 5 นิ้วเป็นแบบ HD นะครับ ไม่ Full HD ก็คือเป็น HD ก็เหลือเฟือแล้วละครับ หน้าจอหน่วยประมวลผลนะครับ Quad Core 1.3 นะครับ แรมให้มา1กิกนะครับ ROM 8กิก พอไหม ก็โอเคนะ ก็มาตรฐานแล้วครับ รองรับ micro SD 32 กิก กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหลัง 13 ล้าน มีแฟลชนะครับ แล้วก็กล้องหน้า 5 ล้าน Bluetooth 4.0 นะครับ Wi-Fi BGN ครบนะครับ แบตเตอรี่ 2,000 พอไหม ไม่รู้ ต้องลองทดสอบดู Android 4.4.2 นะครับ มีวิทยุ FM ด้วย น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย 163 กรัม ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ตึ๊ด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  ZTE นี่ไง คือรุ่นนี้ OEM มาจาก ZTE ถ้าดูด้านหน้านะ ก็จะเห็นว่าภาพตกแต่งเครื่องเพื่อใช้โฆษณาเท่านั้นนะครับ Eagle ตัวนี้มาจาก ZTE ไม่รู้ OEM รุ่นไหนมาต้องไปหากันอีกทีหนึ่งนะครับ แกะเครื่องกันเลยดีกว่า เอ๊ะ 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 อันนี้ต้องใช้คัตเตอร์แล้วล่ะ แกะกันเลยนะครับ อ๋อ สองด้านซะงั้น ขออภัยในความฉลาดมากนะครับ โอเค มาแล้ว แกะ อยู่ในนี้เลยครับ สภาพ กล่องก็ โอเค ใหม่มากเลย กลิ่นใหม่ออก ตัวเครื่องนะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อ มีฟิล์มมาให้ด้วย มีฟิล์มนะครับ ในกล่องมีอะไรอีก โอ้โห มีชุดแบบเป็นเซตเลยนะครับ อยู่ในกล่องครับ ขาวๆ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย แกะออกมาสิ โอ้โห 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 เทออกมานะครับ มี เอาดูก่อนแล้วกันนี้ มี warranty นะครับ ก็อย่าลืมเขียนแล้วไปส่งแล้วกัน warranty ไปรับสินค้า มีอยู่2ใบ แสดงว่าต้องให้ร้านค้าไว้ใบหนึ่ง คู่มือใช้งานนะครับ นี่ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ สาย Micro USB นะครับ อยู่ในกล่อง หูฟัง อันนี้หูฟังจะเป็นบ้านๆ ไม่มีตัวฟองน้ำหุ้มมาด้วยนะครับ อันนี้ เอ๊ะ อันนี้แอบนิดนึง อันนี้ก็เจ็บหูได้นะ แบบพลาสติกแบบนี้นะครับ แบต ZTE ชัดเจนนะครับ 2,000 อะแดปเตอร์ก็ มีติด ZTE ก็น่าจะคุณภาพดีละนะครับ มีอะไรอีกอ๋อนี่มันออกไปแล้ว แล้วก็มี หมดแล้ว <laughs> ก็มีตัวเครื่องนะครับ อ๋อด้านหลังมีอะไรเนี่ย มีการแบบรู้จักใช้งานโทรศัพท์ด้วย มีการบอกว่าปุ่มต่างๆทำอะไรยังไงบ้างครับต้องเสียบ USB ภาษาไทยและอังกฤษ ตัวเครื่องเป็นแบบนี้เลยครับ โอ้ ไม่อยากบอกว่ามัน วัสดุก็คือมันเป็นพลาสติกแต่ว่าตัวลายแบบนี้ ถ้าดูดีๆในตลาดตอนนี้นะครับค่าย AIS จะมี 4.5 Lava 4.5 นะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าครั้งนี้ขนาดใหญ่กว่าหน้าจอ 5 นิ้วนะครับ Eagle นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดหน้าจออันนี้ก็คือ มีสกรีนบอกนะครับว่า DTAC นะครับ Eagle รุ่น 4รุ่น 5.0 นะครับ มันจะมี 4.5 5.0 เนาะตัวนี้ 5.0 3,790 บาทนะครับ ฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับ ประกัน 15 เดือนก็ 4G ครอบคลุมทั่วไทย เห็นที่หน้าร้านที่ซื้อมาบอกว่ารองรับ 4G ด้วยแต่สเปคมันรองรับ 3G อันนี้คือต้องลองอีกทีนะครับ ว่ารองรับ 4G หรือเปล่า น่าจะเปิดเครื่องได้ผมขอเปิดอยู่นี่ครับด้านนี้ เปิดตัวฝาหลังดูนิดนึง ก็ฝาหลังเป็นพลาสติกปกติ แต่คิดว่าทำออกมาก็ดูดีนะครับ ด้านในเป็นสีฟ้านะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ DTAC นั่นเองนะครับ สีสัญลักษณ์ DTAC ใส่ได้2ซิมนะครับ ซิม1ตรงนี้ ซิม2อยู่ตรงนี้ นี่ แถมใส่ micro SD ได้ตรงนี้ ซิม2เป็นซิมใหญ่ ซิม1เป็นซิมเล็ก ก็ แปลกดี ก็ไม่แปลกจริงๆแล้ว ซิมใหญ่กับซิมเล็กจริงๆซิมปัจจุบันเราใช้ซิมไมโครกันหมดแล้วมั้งนะครับ ก็แล้วแต่จริงๆอันนี้ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะมีตัว serial อยู่อ๋อนี่ไง ไม่ต้องหาแล้วครับ OEM มาจาก ZTE Blade L3 นะครับ ไม่รู้จะมีที่ไหนบ้าง APEX นะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ Apex นะครับ ก็ OEM มาจาก ตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ หาที่ตลาดไม่รู้มีหรือเปล่า ก็ต้องไปหากันดูนะครับ ด้านหลังก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นอ๋อขออนุญาตใส่แบตเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ขออนุญาต แกะแบตมาใส่เลยแล้วกันนะครับ จะได้ลองดู อุ๊บ หล่น ขออภัย มันสดมาก ลื่นมาก เอ๊ะ แล้วซิม DTAC เราอยู่ไหน ไม่เป็นไร ลองก่อนละกัน นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เรามาดูฮาร์ดแวร์กันก่อนละกันนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็คือบอกสเปคไปแล้วดูตัวเครื่องนะครับ ที่ตัวดีไซน์ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 นิ้วนะครับ ตัวรอบๆขอบชิดนะครับ ปุ่มเลขลดเสียงก็กด แน่นดีครับ แล้วก็ด้านล่าง ตัวพอร์ต micro USB ไมค์นะครับ แล้วก็ จะเห็นช่องที่เอาตัว ฝาหลังออกเนาะ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นปุ่ม power ก็ สวยงามครับ ฝาหลังอย่างที่เห็นกันแล้วนะครับ กล้อง 13 ล้านมีนูนๆออกมาด้วย แฟลชนะครับ ลำโพง ZTE DTAC นะครับ ด้านหน้า ก็คงแนะนำไว้เท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้ผมมาแกะเขาเรียกอะไรนะ เปิดเครื่องนะครับ ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับภายใน ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ